ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง GOZO Channel ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแอป Magic บวกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
เดี๋ยวผมจะลองทำแบบให้หยุดฝนนี้นะ มาลองดู อ๋อต้องรอโหลด เดี๋ยวรอตอนโหลดเสร็จ เดี๋ยวผม รอตอนโหลดเสร็จ โอ้คาเมล่า ไม่ต้องอ่านกดเลย เดี๋ยวผมขอเวลา ตั้งกล้อง นะนี่
Five, 4, 3, 2, 1.
ปื๊ด ดูกัน เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูนะ แต่มันอาจจะถ่ายไม่ได้ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนบันทึกนะครับ ก็แอป Magic บวก เราเข้ามาที่อัลบั้มเลยนะ อันนี้ เราจะเลือกอันไหน ในทั้งหมดก็อันนี้ แต่ โอเค เดี๋ยวผมเลือกอันนี้นะ นี่ มันหยุดฝน ลง กดเซฟเนี่ย มันไม่ได้แน่นอน เรากด3จุดม3จุดนี่นะมกดมา มีให้เลือกใช่ไหม นี่นะ ถ้าคุณมี KineMaster Diamond แนะนำขอให้คุณดาวน์โหลด KineMaster ก่อน ก็กดเข้าไป KineMaster Diamond หรือ KineMaster ธรรมดาก็ได้นะ กดเข้าไป ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะ เราก็รอ นะ นี่ เห็นไหมเราก็จะได้แล้ว หยุด นี่เราก็จะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะ เราไปดูในรูป อันนี้ นี่วิดีโอนะ นี่ เนี่ย เห็นไหมอะ เนี่ยมันก็จะมีนะ อัลบั้ม ไม่ใช่ KineMaster เนี่ยมันก็จะมี อันนี้ผมเอาเข้ามา3รูป ก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้ นี่ครับ ทุกคนก็คงจะเห็นแล้ว คลิปก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย แค่นี้แหละ